ค่ะวันนี้ก็อยู่ในช่อง If Snow Channel กับใบเฟิร์นคิด Channel นะคะ
อิบสโนชาแนลกับใบเฟิร์นที
คือวันนี้ตื่นเต้นมากได้รีวิวของวันแรกนะคะ
ใช่ซื้อมาเมื่อเช้านี้ด้วยนะคะ
ไม่ใช่ซื้อมาหลายวันแล้ว ไม่รู้ว่าวันไหนนะคะ วัน
แต่วันนี้เราแกะ
ที่เราไป อะไรนะ ตอนแม่ไปอันนั้นน่ะ 2-3 วันก่อนนะคะ เราก็จะไปรีวิว Pop It นะคะ
แต่เราแกะวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราให้ได้ยินเสียงก่อนนะคะ อย่าให้ทุกคนเห็น เอาใกล้ๆเสียงสิ นี่นะคะ เดี๋ยวเรากดกล่องน้องให้ดูนะคะ ยาย ก็เอามาให้ยาย นี่นะคะ
กิน ไปกินยายไปกินเด้อ ฮะ
นี่อันนี้คือของน้องของเรานะคะ ก็จะ นี่ ต่อไปของเรานะคะ ก็จะเป็นรูปอะไรไม่รู้ เดี๋ยวให้ได้ยินเสียงก่อนนะคะ
อันนี้เป็นรูปห่าน
ให้ได้ยินเสียงก่อนนะคะ เป็นไงคะ อันนี้คือของเรานะคะ
เดี๋ยวเราจะกดให้ดูนะคะแล้วเราจะกดให้ดูนะคะ มันจะนุนๆออกมา เห็นไหม
ของเราเสียงดังกว่านะคะ นี่เดี๋ยวเราจะ กดให้ดู เอาใบเฟิร์นพี่จะเอาก่อน
เดี๋ยว
เอาใบเฟิร์นได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวพี่ก็ลบคลิป
แต่หนูยังไม่หมด
ไม่ต้องหมดก็ได้นี่ นี่นะคะทุกคน วิไม่ใช่สิเอาใหม่ นี่อันนี้นะคะ นี่
นี่ เพราะว่านี้ปุ่มใหญ่
เดี๋ยวเราก็จะมากดป๊อปแปะเนาะ กด2ปุ่มนี้ เป็นไงคะ โอเค เราก็ อันนี้เราไม่ได้สั่งใน Shopee หรือ Lazada หรือในแอปอะไรนะคะ แอป Shopee อะไรแบบนี้นะ คือเราซื้อจาก
ไปซื้อที่ร้า
ที่ร้าน
น
คือร้านนะคะ เขาเจ๋งมาก ขายประมาณสกุชชี่ แล้วก็ของดังๆนะคะ ก็คือ Pop
Pop It
It นะคะ
ทุกคนยังไม่รู้นะคะ
อุ๊ย
ทุกคนยังไม่รู้นะคะว่า
ตายแล้ว
Pop It เนี่ยมันช่วยทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะบวกให้ฟังนะคะ
ใบเฟิร์นบวกพี่ลบก็แล้วกัน
โอเค 2 บวก 2 1 2 3 4 4ค่ะ 2 บวก 2 บวก
3
3 บวก 4
บวก5บวก6 6บวก6นะคะ
อันนี้
3บวก3เป็น6
1 2 3 4 5 6พี่อย่าพูด
โอเคต่อไปของเรานะคะ ไป ของเรานะคะก็จะเป็นลบนั่นเอง ขั้นแรกนะคะ ให้เรา เอาเลข14แล้วก็ของเราถึง30นะคะทุกคน แล้วก็กดเข้าไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20ลบ เท่าไหร่นะทุกคน ลบประมาณลบประมาณ
24
ไม่ใช่ ลบประมาณ
20
17ก็แล้วกัน นี่ 1 2 2 3 4 5นะคะ 6 7 8 9 10 11ลบเท่าไหร่ละเอาใหม่
-17
ลบ17เอาใหม่1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
12
ไม่ใช่12 13 14 15 16 17มันก็เหลือ3นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลย นี่นะคะคือประโยชน์ของมันแล้ว ถ้าใครเบื่อและเหงานะคะ ให้เราแบบนี้เลยค่ะ อุ๊ยเรายังมีอีกของเล่นหนึ่งนะคะ
ไหนอ่ะพี่อีฟ
นี่ คือของอันนี้นะคะทุกคนคือเราชอบมาก <laughs> บางทีมันก็เด้งนะคะ นี่ของเหงา ของแก้เหงานะคะ ถ้าใครนะคะยังไม่เห็นหน้าเราให้ทุกคนไป search หาเองนะคะ งั้นเอาแบบนี้นะคะ นี่คือปาก
อุ๊ยเรามีของเล่นจิ๋วๆอ่ะ เนี่ย
มันคือดาวนะคะดาว
ค่ะ ดาว
เราก็จะทำเป็นแบบ อันนี้ pop it นะคะ
ไม่หนูบี
อะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนั้น
ของหนู พี่ไม่ให้หนูไม่ใช่หรอ
ก็ของพี่อยู่ไหนล่ะ แล้วของพี่อยู่ไหน ไหน ไหนของพี่ เอามานี่ ไหน
เนี่ย
นี่ของใบเฟิร์น แต่อันนี้มันเท่ากับเราพอดีนะคะ แล้วก็เลย ถ้าใบเฟิร์นไปก็แล้วกัน นี่
พี่มันนี้ให้หนูได้ไหม เพราะว่าพี่มีแล้ว มา เราจะบีบมา ฮึบ ฮึบ
นี่ของเล่นเรานะคะ แล้วก็กดเข้าไปนะคะ เราก็ชอบเล่นนะคะ
เนี่ยมันเป็นไข่ออกมาเนี่ยเดี๋ยวกดให้ดู เนี่ย
บีบ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปก็บีบเข้าไปแบบนี้นะคะทุกคน นี่บีบเข้าไปให้มันตรงที่มันเป็นแหลมๆนะคะ นี่มันก็จะได้แบบสำเร็จสมบูรณ์นะคะ กดเข้าไป ตึ๊บ <laughs> กดเข้าไป ตึ๊บ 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 เลยนะคะ
ของเรา เนี่ยมันบีบแบบนี้ ไข่สอง ก็เราไปซื้อมาคือแบบโอ้ ไหนลองบีบสิ
นี่ อันนี้เท่ากับใบเฟิร์นพอดีเลย อันนี้เท่ากับใบเฟิร์นอันนี้
อันนี้
นี่ของพี่ โอเคนะคะ บ๊ายบาย จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe นะคะ
และ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ
กดติดตามนะคะ เพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง สู้ๆไปด้วยกันนะคะเกษตรกร ขอให้มีความดีนะคะ ขอให้ถูกหวยค่ะ ถ้าใครกดติดตามนะคะ ขอให้ถูกหวยเยอะๆเยอะๆเยอะๆนะคะ บ๊ายบา
บาย
ย